ยุทธการหนังกลางแปลงและเครื่องเสียงชายแดนไทยต่อกัมพูชา ท่านผู้ชมครับ เวทีชายแดนไทยต่อกัมพูชา กลายเป็นสมรภูมิทางจิตวิทยาอีกครั้ง เหตุการณ์ที่บ้านหนองจานจังหวัดสระแก้วกำลังร้อนระอุ แบบที่ต้องบอกว่า ดินแดนไม่ได้ใหญ่แต่การต่อสู้หนักหน่วง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อฝ่ายไทยเปิดเกมยุทธวิธีเชิงรุกทางจิตวิทยา ที่เรียกว่าหนังกลางแปลงบวกเครื่องเสียงชายแดนแบบจัดเต็มไม่แผ่ว หลังจากวันที่ สิบ ตุลาคมที่ผ่านมา กองทัพภาคที่ หนึ่ง ลงพื้นที่เก็บกู้ทุ่นระเบิดทั้งหมดอย่างเป็นระบบ โดยความร่วมมือจากผู้เชี่ยวชาญต่างชาติอย่าง JUSMAG และ จี เอ็ม เอ ที่เคยมาดูของจริง และจัดส่งรถเก็บกู้ระเบิด ดี โอ เค ไอ เอ็น จี เอ็ม วี โฟร์ จากโครเอเชียเข้ามาสมทบ งานนี้เรียกได้ว่าทุกขั้นตอนมีกล้องจับทุกมุม แต่สิ่งที่ดูเดือดและทำให้ฝ่ายกัมพูชาต้องอึ้งก็คือ เกมจิตวิทยาขั้นเทพของไทย การตั้งลำโพงกลางแจ้งจำนวนหลายสิบตู้ เปิดเสียงกระหึ่มอย่างต่อเนื่องทุกค่ำคืน เรียกว่าเครื่องเสียงระดับ หนึ่งหมื่น วัตต์ ภาคขยายต้องจัดเต็ม ท่านผู้ชมครับเสียงเบสตึบๆของชุดนี้ เวลาเปิดขึ้นเต็มกำลังมันสะท้านไปถึงอกถึงใจ ฟังแล้วใจสั่นแบบไม่ต้องพูดพร่ำ และนี่คือจุดเด่นที่สุด หนังกลางแปลง ที่ฝ่ายไทยฉายให้ฝ่ายกัมพูชาดูแบบจังๆ สารคดีแคมป์ ห้าหนึ่งหนึ่ง นำเสนอเรื่องราว สี่สิบ ปีก่อน เมื่อประเทศไทยเคยให้ความช่วยเหลือผู้ลี้ภัยชาวกัมพูชา ด้วยหลักมนุษยธรรมบนแผ่นดินไทย สะท้อนความเป็นมิตรและความเมตตาของไทย ต่อผู้คนที่สิ้นหวังไร้ที่พึ่ง ชาวบ้านหนองจานของไทย เปิดจอฉายตรงชายแดนทำให้ฝั่งโน้นรับรู้อดีตที่พวกเขาไม่อาจปฏิเสธ แม้บางคนในฝั่งกัมพูชาจะพยายามบิดเบือนความจริง เช่นอ้างเรื่องฟ้าผ่าเพื่อก่อความสับสน แต่ฝ่ายไทยมั่นใจว่ายุทธวิธีนี้มีผลทางจิตวิทยาอย่างแน่นอน เพราะการฉายหนังกลางแปลงแบบนี้ ผสมกับเสียงเครื่องเสียงกระหึ่มตึบๆทุกค่ำคืน มันทำให้เกิดแรงกดดันจนต้องบอกว่านอนไม่หลับกันเลยทีเดียว ยิ่งไปกว่านั้นมีการจัดแผนการฉายอย่างละเอียด ตั้งแต่อาทิตย์แรกวันที่ หนึ่งถึงเจ็ด ต่อด้วยชุดที่ สอง วันที่ แปดถึงสิบห้า หรือจะรวมต่อเนื่องเป็นทั้งเดือนก็ทำได้ เพื่อสร้างความต่อเนื่องของแรงกดดันให้เต็มที่ ใครสนใจเป็นเจ้าภาพให้เสียงดังสะเทือนชายแดน ก็สามารถแจ้งความประสงค์ได้ทันที เสียงจากฝั่งเขมรเองก็สะท้อนว่า เขาได้ฟังเรื่องประวัติศาสตร์บ้าง แต่เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ยอมรับว่าฝ่ายไทยเคยช่วยเหลือผู้ลี้ภัยจริงๆ แต่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เชื่อว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นของเขมรและไทยกำลังบุกรุกเข้าไป นี่แหละครับคือแรงกดดันทางจิตวิทยาที่ฝ่ายไทยต้องการสร้าง และต้องบอกว่าเกมนี้ไม่ธรรมดา ฝ่ายไทยยังมีแผนฉายหนังผีเพื่อก่อความหวาดระแวง ฝั่งเขมรเองถึงกับถ่ายคลิปโวยวายลงโซเชียลว่า ฝนฟ้าและฟ้าแลบเกิดขึ้นทันทีที่ฉายหนัง แต่ในความเป็นจริงแล้วไม่มีปรากฏการณ์ฟ้าแลบใดๆ นี่คือการสร้างสถานการณ์ทางจิตวิทยาแบบมืออาชีพ ให้ฝ่ายตรงข้ามกังวลและสับสน สุดท้ายหากต้องการเอฟเฟกต์เต็มขั้นลำโพงกลางแจ้ง สิบแปด นิ้วหลายตู้ เปิดเสียงเต็มที่แบบหนังกลางแปลงสมัยก่อน สมัยที่สนามหลวงเคยมีการประชันเสียงกัน ท่านผู้ชมครับเสียงแบบนี้เปิดขึ้นทีเดียว อกสั่นสะเทือนหลังคา ประตูหน้าต่างสั่นไหว รับรองว่าไม่มีฝ่ายตรงข้ามคนไหนจะอยู่เฉย สรุปแล้ว ยุทธการหนังกลางแปลงและเครื่องเสียงชายแดนไทยต่อกัมพูชา ไม่ใช่แค่การฉายหนังหรือเปิดเพลงเบาๆ แต่เป็นสงครามทางจิตวิทยาแบบเต็มรูปแบบ ที่ไทยใช้เพื่อย้ำอธิปไตย และตอกย้ำความจริงทางประวัติศาสตร์ให้ฝั่งเขมรรับรู้ ชัดเจนว่าแผ่นดินไทยคือพื้นที่ไทย และไทยไม่ได้เล่นกับใคร ท่านผู้ชมครับนี่คือยุทธการที่ดุดันยาวและมันที่สุดของชายแดนบ้านเรา ที่จะถูกพูดถึงอีกยาวนาน เสียงเครื่องเสียงกระหึ่มกลางแปลง หนังสารคดีแคมป์ ห้าหนึ่งหนึ่ง และแรงกดดันทางจิตวิทยา คือหมัดเด็ดของไทยในเกมชายแดนครั้งนี้ และถ้าท่านคิดว่ายุทธการนี้หยุดอยู่แค่เสียงเบส และหนังสารคดีแคมป์ ห้าหนึ่งหนึ่ง ท่านคิดผิดครับ ฝ่ายไทยยังวางแผนเชิงลึกแบบหลายชั้น โดยใช้ความต่อเนื่องของเสียงและภาพ เป็นตัวสร้างแรงกดดันจิตวิทยาแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ให้ฝ่ายตรงข้ามรู้สึกว่าพื้นที่ตรงนี้ไม่ใช่แค่เขตแดน แต่คือสมรภูมิที่ทุกย่างก้าวต้องระวังตัว ท่านผู้ชมครับ ลองจินตนาการดู กลางคืนที่บ้านหนองจาน เสียงเบสจากเครื่องเสียงระดับหมื่นวัตต์สะท้านเข้ากระดูก เสียงกระแทกดังเป็นจังหวะ ผสมกับภาพฉายบนจอใหญ่ สารคดีที่เล่าถึงความเป็นมนุษยธรรมของไทยเมื่อ สี่สิบ ปีก่อน ฝ่ายตรงข้าม แม้ไม่อยากเชื่อ ก็ย่อมต้องเงี่ยหูฟังและพยายามตีความ ทุกครั้งที่ลำโพงเปิด กระแสจิตวิทยาแรงๆแบบนี้เข้าสู่สมองทันที กดดันจนการตัดสินใจช้าลง ประสาทสัมผัสตึงเครียด นี่คือยุทธวิธีกดจิตวิทยาผสมยุทธศาสตร์เสียงแบบมืออาชีพ ที่ไม่ได้มีแค่ความดังและภาพ แต่ใช้ความต่อเนื่อง บวกสถานการณ์จำลอง สร้างความรู้สึกไม่แน่นอนให้ฝ่ายตรงข้าม การฉายหนังกลางแปลงในจังหวะค่ำคืนต่อเนื่องหลายวัน สร้างความรู้สึกว่าไม่สามารถหนีไปไหนได้ พื้นที่นี้ถูกครอบงำเต็มรูปแบบ และไม่ใช่แค่การฉายสารคดีเท่านั้นครับ ฝ่ายไทยยังผสมผสานหนังผีและ sound effect สร้างความสับสน ฝั่งเขมรถึงกับถ่ายคลิปโวยวายฟ้าผ่าฟ้าแลบ แต่ความจริงคือไม่มีปรากฏการณ์ใด ๆ เกิดขึ้น นี่คือกลยุทธ์แบบจิตวิทยาและภาพลวงตาที่ทำให้ฝ่ายตรงข้ามตั้งตัวไม่ทัน สิ่งที่น่าสนใจที่สุด คือการเลือกใช้เครื่องเสียงกลางแจ้ง สิบแปด นิ้วหลายตู้แบบประชันเสียงสมัยก่อน เสียงดังตึบๆ สั่นสะเทือนหลังคาและประตูหน้าต่างเต็มรูปแบบ นี่ไม่ใช่แค่เทคนิค แต่มันคือเครื่องมือสร้างแรงกดดันทางร่างกายและจิตใจ แบบที่ฝั่งเขมรไม่สามารถเพิกเฉยได้ ท่านผู้ชมครับ ยุทธการนี้เป็นตัวอย่างยุทธศาสตร์ผสมผสานเต็มรูปแบบทั้งทางจิตวิทยา เทคโนโลยีและประวัติศาสตร์ที่ไทยใช้ เพื่อสื่อสารไปยังฝ่ายตรงข้ามว่า พื้นที่นี้คือของไทย และไทยไม่ได้มาเล่นๆ จากนี้ไป ยุทธการหนังกลางแปลงชายแดนไทยกัมพูชา จะไม่ใช่แค่เรื่องเล่าข้ามคืน แต่จะกลายเป็นสัญลักษณ์ของการปกป้องอธิปไตยด้วยทุกวิถีทาง ไม่ว่าจะเป็นเสียง เบส ภาพ และประวัติศาสตร์ที่ถูกฉายซ้ำต่อเนื่อง เพื่อสร้างความเข้าใจว่าการลุกล้ำไม่ได้มีค่าอะไร เพราะไทยพร้อมจะใช้ทุกเครื่องมือ ทั้งวิธีดุเดือด และฉลาดล้ำ สุดท้ายท่านผู้ชมครับ ถ้าอยากเห็นยุทธการเต็มรูปแบบ ต้องติดตามทุกค่ำคืนจากบ้านหนองจาน เสียงเบสกระแทกอก ภาพฉายใหญ่กลางแปลง และแรงกดดันจิตวิทยาที่ฝ่ายตรงข้ามต้องประสบ เป็นการย้ำชัดว่า สงครามชายแดนวันนี้ ไม่ได้ใช้แค่ปืนหรือรถถัง แต่ใช้สมอง เสียง และประวัติศาสตร์ และนี่คือหมัดเด็ดของไทยในสมรภูมิชายแดน ดุดัน ยาว มัน และสถานใจทุกคน เขียนโดยเฮียเหลา นักวิเคราะห์ความมั่นคง นักเล่าเรื่องสนามชายแดน ผู้เสพกลยุทธ์สงครามเป็นอาหารเช้า อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ แล้วเรามาเจอกันใหม่ ทุกเหตุการณ์ที่น่าสนใจ เฮียเหลา เซิร์ฟทุกข่าว สะเทือนทุกอารมณ์ สวัสดีครับ